Together Podcast.
เริ่มต้นเป็นเศรษฐี บทแรกของทฤษฎี ผมบอกให้คุณคิดแล้ว บทที่2ต่อจากความคิดก็คือการลงมือทำ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดและจินตนาการเก่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ไม่มีทางเดินไปสู่จุดหมายที่เรียกว่าความสำเร็จได้อย่างแน่นอน บทที่2เราจึงว่าด้วยเรื่องของการลงมือทำ สิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ก็คือลงทุนทำกิจการอะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องใช้เงินมหาศาลลงทุนทำธุรกิจ ผมแนะนำให้คุณทำธุรกิจอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆ พอที่กำลังของคุณจะทำไหว รับของมาขายอะไรก็ได้ กำไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ ขอแค่ให้เป็นกิจการของคุณเอง ขอแค่คุณไม่เป็นลูกจ้างของใคร คุณเริ่มต้นกิจการเล็กๆ แต่ให้คิดว่านั่นคือกิจการที่ใหญ่โตที่จะนำเอากำไรมหาศาลมาให้คุณได้ คุณกำลังจะมีกำไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย จากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คิดเลยว่าคุณจะเอาเงินกำไรที่ได้มาไปซื้ออะไรบ้าง ซื้อรถที่คุณฝันไว้ ซื้อบ้านหลังที่คุณอยากได้ ซื้อทองมาเก็บเอาไว้ นอกจากจะคิดแล้ว คุณต้องบอกคนอื่นๆด้วยว่า สิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว บอกเขาเลยว่าธุรกิจที่คุณทำมันได้กำไรมากมาย คุณกำลังจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ไม่มีใครมาขอตรวจสอบเลขบัญชีในธนาคารของคุณ ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันจะดึงดูดสิ่งต่างๆที่คุณพูดเข้ามาหาตัวคุณอย่างแน่นอน หลายคนอาจบอกว่าไม่เชื่อ ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณเชื่อลมๆแล้งๆ แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมบอกให้คุณทำ ผมลองใช้กับตัวเองมาแล้ว ผมยืนยันว่ามันได้ผลจริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเงินถึงหล่นมาจากฟ้า การจะเริ่มต้นเป็นเศรษฐี คุณจะต้องเลิกยึดติดกับความล้มเหลว อย่าเอาความล้มเหลวมาทำให้คุณกลัว ลองถามผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ก็ได้ ถามว่าทำไมเขายังไม่รวย คำตอบที่ได้เขามีแต่ประสบการณ์อันเลวร้ายจากความล้มเหลวทั้งนั้น โดนโกงมา การลงทุนมันมีโอกาสโดนโกงสูง ผมถามว่าเขาถูกโกงแล้วทำไมคุณจะต้องถูกโกงแบบเขา และเขาถูกโกงแล้วคุณจะถูกโกงแบบเขาจริงหรือเปล่า ถ้าความจริงมันเป็นเช่นนั้น คนขายหนังสืออย่างเตียงจิรวานนท์จะรวยได้อย่างไร ไม่ได้หรอก คนที่ขายเมล็ดพันธุ์พืชอย่าง CP จะรวยได้ไหม ก็ไม่ได้หรอก แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น คนเราทุกคนต่างมีความสามารถของตัวเอง การก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่ได้เอาประสบการณ์ความล้มเหลวของคนอื่นมาเป็นของตนเอง นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ ถามว่าประสบการณ์ความล้มเหลวเป็นประโยชน์หรือเปล่า ถูกต้องมันเป็นประโยชน์ แต่มันเป็นประโยชน์ในการใช้เตือนใจเท่านั้น อย่าเอามันมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และอย่าเอามันมาเป็นกำลังหรือเก็บเอาไว้ในความคิด แค่เอาไว้นึกถึงบ้างบางครั้ง เพื่อให้ตัวเองระมัดระวังก็พอ ย้อนกลับมาบอกที่ว่าการจะเป็นเศรษฐี คุณแค่คิดไม่พอ คุณต้องพูดด้วย และแค่พูดก็ไม่พอ คุณต้องทำเสมือนว่าคุณมีแล้วด้วย ประสบการณ์ในอดีตไม่สามารถเอามาตัดสินคนในยุคนี้ได้อีกแล้ว และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือเงินหล่นมาจากฟ้า ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ